ชิงร้อยชิงล้าน ชะชะชะ ชิงร้อยชิงล้าน ชิงร้อยชิงล้าน ชะชะชะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่คือชิงร้อยชิงล้านนะครับบันทึกแห่งความทรงจำนะฮะซึ่งต่อเนื่องมาจากพุธที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ที่แล้ว
ในพุธนี้นะฮะยังมีความทรงจำดีๆจากรายการชิงร้อยชิงล้านนะฮะอีกเยอะแยะมากมายทีเดียวนะฮะบอกเกริ่นนิดนึง
อืม ค่ะ
นะฮะว่าชิงร้อยชิงล้านเนี่ยรวมๆยี่สิบปี
รวมยี่สิบปีจริงๆ
สิบแปดปีกว่าๆนะมาตรงนี้เนี่ยมีมากมายหลากหลายรูปแบบเดี๋ยวจะดูว่าโอ้โหบรรยากาศแรกๆส่วนใหญ่เออเขาเขาเล่นกันยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะอย่างพุธที่แล้วเรามีการออบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมากันยังไงแต่ว่าเกมเนี่ยแรกๆนั้นมีพัฒนามายังไงเดี๋ยวจะได้ให้ชมกัน
อืม อ๋อ ค่ะ
นะแต่ไงแล้วแต่นะฮะถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่มีการเล่นเกมนะฮะไม่มีความบันเทิงต่างๆแต่ว่ากติกาอย่างไรนะฮะก็จะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะฮะเชิญเลยครับ
ผู้สนับสนุนนะคะ ค่ะ ค่ะ อ่าประจำที่เลยค่ะ เหมือนเช่นเดิมค่ะ เราก็จะต้องมาแนะนำกันตรงนี้นะคะ อย่างท่านแรกของเราตอนนี้คุณหม่ำเข้าประจำที่ไปนะคะ ส่วนท่านที่สองนะคะ จะเป็นคุณโหน่งกับคุณเท่งค่ะ และท่านที่สามก็จะเป็นคุณส้มเช้งของเราค่ะอ่าเรียบร้อย
เอาละครับในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะนำเสนอในเรื่องราวของชิงร้อยชิงล้านนะฮะจะให้ประทับใจหรือว่าย้อนความทรงจำไปถึงเรื่องราวรูปแบบของเกมของรายการ
จริงๆสิบกว่าปีนี่มันมันเปลี่ยนมาเยอะแล้วนะ
ว่ามีมาแล้ว
เปลี่ยนไหมฮะ
ห้า
เราเปลี่ยนกี่เท่าไหร่
ห้า รู้สึกจะห้าแบบ
อู้ห้าแบบใช่เหรอ
ห้ารูปแบบแต่หกเวอร์ชัน
โอ้โหเยอะมาก
นะเพราะว่าเวอร์ชันของท้ายสุดก็คือชิงร้อยชิงล้านเนี่ย
ค่ะ
นะที่มีละครละครของเรานี่นะฮะก็ถือว่าเป็นสองเวอร์ชัน
ค่ะ
เราจะให้ดูทีละเวอร์ชันเลยเวอร์ชันแรกนี้นะฮะก็จะเป็นชิงร้อยชิงล้านแรกสุดกำเนิดขึ้นมา
แหมอยากดูจัง ค่ะ
สมัยก่อนนั้นจะเป็น
เป็นอะไรนะที่คำถามคิดไม่ออกบอกชิงร้อยชิงล้าน
คำถามแท่ง แท่งคำถาม โอ้คำนี้จะดังมากเลยนะฮะคิดไม่ออกบอกชิงร้อยชิงล้าน
คิดบอกชิงร้อยชิงล้านชิงร้อยชิงล้านไปก่อน
ชิงร้อยชิงร้อยชิงล้านนะฮะเรามีการพูดโต้กันแล้วก็ถ้าคิดไม่ออกชิงร้อยชิงล้านชิงร้อยชิงล้าน
อืม ค่ะ
จะให้ได้ดูได้ชมกันนะฮะแล้วก็เขาเล่นกันอย่างไรแล้วก็จะมีคุณหม่ำนะฮะอย่างที่บอกว่าผู้มาใหม่มาเป็นตัวปริศนาต่างๆรูปแบบฉากเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปชมได้เลยครับ
ชิงร้อยชิงล้าน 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 ชิงร้อยชิงล้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีกับความน่ารักความสดใสในค่ำคืนวันพุธนะครับกับเกมใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่าชิงร้อยชิงล้านนะครับ
คุณดอกดินกัญญามาและคุณอรสาอิสลางกุลณอยุธยา
ชิงร้อยชิงล้านออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยมีแขกรับเชิญเป็นคู่ขวัญหรือคู่หูที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้น
เกมชิงร้อยชิงล้านของเรานะครับ จะมีอยู่ สาม รอบ และในรอบนี้เป็นรอบแรกที่เราเรียกว่ารอบ
ชิงบวย
ชิงบวย
รอบชิงบวย ผู้แข่งขันต้องเลือกลูกคะแนน โดยกติกานั้นสามารถสลับสับเปลี่ยนลูกคะแนนที่เลือกมาได้ โดยใครได้คะแนนน้อยที่สุดจะต้องตกรอบไป
หยิบไปเลยครับหยิบไปเลย
เบอร์เก้าอยู่นี่
แต่ก่อนจะตกรอบจะมีปริศนาคำถามให้ทาย จากคู่ปริศนาอ้วนผอม ซึ่งก็คือคุณหมีปลื้มและคุณโน้ตอุดมแต้พานิช
เอาเข้าไป ครั้งที่หนึ่งก็ล้มครั้งที่สอง
สอง
หมายเลขห้า
ชิงร้อยชิงล้าน ชิงร้อยชิงล้าน
เราตั้งรอบนี้ว่าเป็นรอบชิงดำ
รอบชิงดำผู้แข่งขันจะต้องช่วยกันตอบคำถาม โดยผลัดกันตอบคนละครั้ง
ไป
กรุงเทพมหานคร
ถ้าตอบไม่ได้ต้องพูดว่าชิงร้อยชิงล้าน ซึ่งหมายถึงผ่านหรือขอข้าม ซึ่งต่อมากลายเป็นวลีฮิต ถ้าหากคิดไม่ออกบอกชิงร้อยชิงล้าน
นครชัยศรี
เครื่องบิน
เมฆ
อ่าบอก
นก
อ่าไอ้นั่น อ่าอ่าชิงร้านชิงล้าน
อ่าน
ก แมลงสาบ
แมลงวัน
แมลงชิงร้อยชิงล้าน
ชิงร้อยชิงล้านในรอบนี้เป็นรอบชิงล้านแล้วนะครับ
รอบชิงล้าน ผู้แข่งขันที่ผ่านเข้ามาสู่รอบสุดท้าย จะต้องมาเล่นเกมทายใจ ถ้าตอบถูกทั้ง สี่ ข้อรับไปเลย หนึ่งล้านบาท แต่ถ้าตอบผิดรับไป หนึ่งร้อย
เรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์ นะครับครับ ถามว่าเขาเรียนอยู่ที่ปีอะไรนะครับ ก็คือ ปีสี่ ปีสาม ปีสองหรือว่าจบแล้ว
ผมคิดว่าต้องเป็นปีปีสี่แน่นอนครับ
ปีสี่ตอบว่าปีสี่นะครับตอบว่าปีสี่นะครับ
ปีสี่ค่ะ
ชิงร้อยชิงล้าน ชิงร้อยชิงล้าน
นะครับตอนนี้เริ่มรูปแบบใหม่ฉากใหม่เกมใหม่
ชิงร้อยชิงล้านปรับรูปแบบเกมใหม่ โดยเปลี่ยนจากคำถามอ้วนผอม มาเป็นตัวปริศนา ซึ่งออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
เปิดแล้วต้องใช้กับตังค์ใช่ไหม
โดยตัวปริศนาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือคุณหม่ำจกมก ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในรายการชิงร้อยชิงล้าน และอยู่คู่กับรายการตลอดมา
โอ้โหได้ไปถึง สิบแปด ครับ สิบแปดคะแนนนะครับ
อ่านั่นคือบรรยากาศของแรกสุดนะฮะต่อจากนี้ก็พัฒนาต่อไปอีกไปอีกไปอีกนะฮะไม่หยุดนิ่งนะฮะมาเป็นชิงร้อยชิงล้าน Top Secret
Secret Top Secret แปลว่าความลับ
ความลับสุดยอดเลย Top Secret นะฮะก็เป็นความลับของดาราต่างๆ
กับคำถาม
ว่าเอ๊ะจริงหรือไม่จริงเนี่ย
จริงหรือไม่
จริงหรือไม่ที่คุณยุรานั้นนะฮะ
เคยอายุสิบแปดมาก่อน
ไม่เคยแต่ไม่
แล้วก็ตอบกันไปนะฮะแล้วก็มีรอบแจ็คพอตคราวนี้เริ่มมีการเปิดป้ายเพื่อให้เกิดรอบลุ้นโชคเป็นรอบแจ็คพอตละแล้วนั้นก็ถือว่าดังมากเลยก็เริ่มรู้ความลับดาราต่างๆว่า มีอย่างนี้มีอย่างนี้ด้วย
เป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ย้อนไปดูกันนะ
อ้าวไปเลย
เชิญเลยครับ
จริงหรือเปล่า
เกมชิงร้อยชิงล้าน Top Secret โอ้ความลับ
ความลับสุดยอดก็ใหม่อีกแล้วสิใช่ไหมเพราะว่านี่ตรงนี้ก็ใหม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องความลับแน่นอน
เรื่องความลับถ้าได้รู้แล้วแม่มันมัน
ชิงร้อยชิงล้าน Top Secret เป็นการปรับรูปแบบรายการอีกครั้งโดยนำความลับของดารามาตั้งเป็นคำถามให้คุณผู้ชมได้สนุกสนานกันเริ่มออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก
แท็กซี่มาก่อน
โอเคตอบว่าจริงหรือไม่จริงจริงตอบว่าจริงใช่ไหมฮะคุณพัฒนาเคยขับแท็กซี่จริงหรือไม่ครับ
ไม่สำเร็จมันก็ลำบาก
เราจะเอาหนึ่งท่านนะครับไปอยู่หลังประตูนะฮะข้างหลังนี่จะมีหม่ำและคุณไตรมาแล้วกันถ้าคุณกบเปิดเจอคุณหม่ำได้หมื่นเดียว
นอกจากจะได้สนุกสนานกับความลับของเหล่าดาราแล้วยังเพิ่มช่วงประตูหม่ำประตูหมื่นเป็นครั้งแรกอีกด้วย
อ่าก็จะรู้ความลับของดาราต่างๆนะฮะว่าเป็นอะไรยังไงต่อมาก็พัฒนาไปอีก
พัฒนาขึ้นมาอีกเป็น
นะแต่ว่าชิงร้อยชิงล้านก็จะเป็นชื่อเดิมอยู่นะแต่ว่าจะเป็นเรื่องชิงร้อยชิงล้านแบบไหนก็เป็นชิงร้อยชิงล้านครั้งหนึ่งในชีวิต
ก็คือเรื่องราวครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นเอง
เพราะเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนก็จะมีครั้งหนึ่งชีวิตที่
มีหลายครั้ง
เยอะแยะมากมายนะแล้วชีวิตหนึ่งก็เยอะแยะมากมายด้วย
การทำเซอร์ไพรส์ด้วย
จะมีครั้งหนึ่งในชีวิตที่ดีน่าตกใจอุบัติเหตุความประทับใจต่างๆก็มาเป็นเรื่องราวของเกมได้นะก็จะเป็นเนี่ยในเวอร์ชันสามของรายการของเราก็เป็นชิงร้อยชิงล้านครั้งหนึ่งในชีวิตเออนี่นี่ก็จะมีเนี่ยประตูหม่ำไง
ประตูหม่ำประตูหมื่น
ประตูหมื่นดาราเปิดดารา
คนชอบไหม
ครับคนเกลียดผมมาดิ
ทำไมอ่ะ
ก็เปิดดูเปิดผมไม่ได้รางวัล
ไม่ได้ต่าง
ก็โดนก็เหมือนป้ายปัจจุบันนี้เหมือนกันนะ
เออโดน
ตกรอบอ่ะ
ตีเข่ามั่งโดนเตะมั่งอะไรมั่งเพราะเปิดเจอผมแล้วจะ
ประตูหม่ำ
เพราะเป็นประตูไงพอเปิดมาปุ๊บหม่ำก็แห่แห่แปลว่าอดแล้ว
ใครใครคิดเนี่ย
คนที่เปิดก็ลุ้นอยู่แล้วไงว่าจะเจอเหมือนเจอผีอ่ะตกใจ เอานะฮะรวบรวมมาแล้วนะฮะชิงร้อยชิงล้านครั้งหนึ่งในชีวิตเชิญครับ
จาก Top Secret ก็จะเป็น
เป็นอะไร
ครั้งหนึ่งในชีวิต
จากชิงร้อยชิงล้าน Top Secret พัฒนามาเป็นชิงร้อยชิงล้านครั้งหนึ่งในชีวิตโดยนำความลับดาราในแง่มุมที่เป็นประโยชน์เป็นอุทาหรณ์และให้แง่คิดแก่ผู้ชมมาตั้งเป็นคำถามออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยผู้แข่งขันที่มาประเดิมชิงร้อยชิงล้านครั้งหนึ่งในชีวิตล้วนเป็นศิลปินระดับแม่เหล็กที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้น
น้องนางบ้านนา
น่ากลัวไหม
ทีมมาเล็ก คุณกบไมโคร ปัจจุบันนี้โด่งดังมีชื่อเสียง แต่ก่อนนั้นครั้งหนึ่งคุณเคยเป็นยามมาก่อน จริงหรือไม่จริง
ขอยืนยันว่าไม่ใช่ครับ
นอกจากการเล่าเรื่องอย่างสนุกสนานของเหล่าดาราดังแล้ว ชิงร้อยชิงล้านยังเพิ่มสีสัน ด้วยการให้คุณหม่ำจกบกสวมบทบาทเป็นดาราคนนั้นๆ และกลายเป็นสีสันที่คุณผู้ชมขาดไม่ได้
เพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งในชีวิตของแต่ละคนอาจจะมีหลายเรื่องนะฮะก็ได้รับทราบในเรื่องราวของดารากันไป ต่อมาพัฒนาไปอีกครับ
ขยับขึ้นมาเป็น
ชิงร้อย